สวัสดีนะครับพี่ๆพบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้ผมก็จะพามา ชมตำนานเนาะประวัติเกี่ยวกับพระเป็นเครื่องรางนะครับ เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งนะครับเป็น ไม่เรียกเป็นสินค้าเลยนะครับ เครื่องรางชนิดหนึ่งนะครับพี่ๆแต่ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะคงคุ้นเคยภาพนี้กันดีนะครับ เกี่ยวกับเป็นเป็นเครื่องรางที่เป็นรูปลักษณะของผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงที่อาจจะยกมือขึ้นมายกมือนะครับ ยกมือมาแล้วก็มีลักษณะอ่า เนี่ยมีเต้าพระถันนมอย่างชัดเจนนะครับ เป็นสวมมงกุฎชฎานะครับ อันนี้คือเครื่องรางที่เรียกว่าแม่นางสิกขีนะครับ อันนี้คือแม่นางสิกขีกำเนิดทรัพย์ของหลวงปู่ผาโกสโล แห่งวัดบ้านเดือยไก่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้เรืองเวทองค์หนึ่งของจังหวัด อุบลราชธานี มีอายุยืนยาวถึง เก้าสิบเก้า ปี เจ็ดสิบเก้า พรรษานะครับ อ่า พระภิกษุสงฆ์ผู้ที่ได้รับความเคารพศรัทธามากนะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ประวัติของแม่นางสิกขีนี่มันก็มีหลายกระแสนะครับ ก็คือถ้าเราจะศึกษากันก็คือว่าต้นสายปลายเหตุเขาจะเชื่อว่าเป็นรูปจำลองของพระนางจามเทวี เนื่องจากขุดค้นพบครั้งแรกครั้งแรกเนี่ยขุดพบที่วัดพระนางจามเทวีว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นรูปลักษณะของผู้หญิงที่ทรงเครื่องสิตาภรณ์นะครับอ่าเป็นแต่ว่าเขาก็มองว่าเป็นลักษณะของดูมงกุฎชฎาแล้วเนี่ยเป็นทรงเขาเรียกอะไรเทลิกเป็นทรงเทิดนะครับ เป็นเทิดขนนกของลักษณะของผู้หญิงขอมเป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็มีหลายกระแสนะครับ ผมก็ไม่ยืนยันนะครับว่าบ้างก็ว่าเป็นรูปลักษณะที่ทำเป็นพระนางจามเทวีนะครับ บ้างก็บอกว่าเป็นรูปประติมากรรมผู้หญิงที่ประดับเจดีย์ของพระนางจามเทวีแค่นั้น แต่ว่าก็ไม่ยืนยันว่าใช่หรือไม่ใช่แต่มีการค้นพบจริงแล้วก็เก่าแก่จริงนะครับ อ่านี่นั่นคือประวัติแล้วเป็นประวัติในการค้นพบนะครับ ส่วนทำไมหลวงปู่ผาโกสโลนะครับ ท่านถึงต้องสร้าง เป็นพระนางแม่สิกขีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอกล่าวก่อนว่าประวัติเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ประวัติและปฏิปทาท่านนะครับ แล้วก็ความมีอภิญญาอย่างรู้ของท่านนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว แล้วก็พี่ๆเข้ามาสนใจรับชมกันก็มากมายนะครับ ผมจะฝากไว้ที่ลิงก์แรกนะครับคอมเมนต์แรกนะครับ สาเหตุที่ท่านทำเป็นนางสิกขีนี้ก็คืออ่าด้วย โรคชรานะครับชราท่านชราภาพเนาะก็เป็นมีการตั้งกองทุนเพื่อเป็นการรักษาอ่า รักษาอาการป่วยของท่านก็มีพี่ใจดีที่เป็นลูกศิษย์ท่านได้รวบรวมทุนทรัพย์จากลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็รวบรวมมวลสารในการสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อตั้งเป็นกองทุนรักษารักษาอาการอาพาธของท่านนะครับ ชื่อว่าแม่นางสิกขีกำเนิดทรัพย์นะครับ สาเหตุที่ท่านทำนะครับ องค์แรกที่ทำและมีชื่อเสียงและมีคนใฝ่หากันมากก็คือหลวงปู่สังวัดนากันตมนะครับท่านได้สร้างเป็นแม่นางสิกขีนี้ขึ้นมา เป็นรูปแบบลักษณะนี้แหละคล้ายๆกัน ซึ่งหลวงปู่ผาท่านก็ได้เคยไปจำพรรษาไปเรียนวิชากับหลวงปู่สังวัดนากันตมนะครับหลวงปู่สังสุริโยนะครับอ่าก็เลยได้เป็นต้นแบบก็เลยเอาพระของหลวงปู่สังนะมาเป็นต้นแบบ ซึ่งเชื่อได้ว่าเป็นอาจารย์ของท่านนะครับ มาเป็นต้นแบบในการสร้างเป็นพระรุ่นนี้นะครับ อ่าพุทธคุณนะครับเขาเชื่อว่าเป็นพุทธคุณที่เกี่ยวกับทางเมตตามหาเสน่ห์นะครับเมตตามหานิยมค้าขายดีนะครับเขาเชื่อเป็นอย่างนั้นเป็นเชื่อในทางของทางเมตตานะครับเป็นเครื่องรางเกี่ยวกับความเมตตานะครับเนื่องจากสื่อมาในรูปแบบของผู้หญิงนะครับ โอ้ขลังมากนะครับกล้องกล้องกระโดดเองเลยนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆนะครับอ่าสื่อออกมาในรูปแบบของผู้หญิงนะครับจึงเชื่อได้ว่ามีความเมตตานะครับมหาเสน่ห์ค้าขายนะครับพูดจานะครับอ่าติดต่อค้าขายนะครับอันนี้หลวงปู่จารเองกับมือนะครับจารตัวอุด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ อันนี้ครับนั่นคือตำนานแม่สิกขีนะครับอ่า ก็มีหลายเกจิคณาจารย์ที่สร้างแต่ว่าวันนี้ผมก็นำเอาของหลวงปู่ผาโกสโลนี่แหละนะครับผู้ที่ผมเคยได้ไปพบไปสนทนากับท่านนะครับอ่า ก็มีประสบการณ์กับท่านมากมายแล้วผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับเคยทำคลิปประวัติท่านก็อยากให้พี่ๆเข้าไปศึกษาร่วมกันนะครับ ถึงแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วแต่ว่า กิตตาพินิหารแล้วก็ประวัติปฏิปทาท่านการพัฒนาวัดก็ยังคงมีอยู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ศึกษานะครับอ่านี่ครับ เป็นพระที่น่าสะสมนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นเครื่องรางที่มีรูปร่างแปลกตาแต่ว่า เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับพี่ๆอ่าใครชอบของแปลกเนาะก็ยังมีคนเปิดให้เช่าบูชาในกลุ่มพระของท่านนะครับถ้าใครชอบก็เข้าไปศึกษาดูได้นะครับวันนี้ผมก็นำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นตำนานของแม่นางสิกขีนะครับตามที่ผมกล่าวว่าบ้างก็เชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระนางจามเทวีบ้างก็เชื่อว่าเป็นอ่าประติมากรรมที่เป็นรูปร่างดินเผาที่ประดับตกแต่งเจดีย์ของพระนางจามเทวีอันนั้นก็แล้วแต่เขานะครับเนาะอ่าแล้วแต่เขาแต่ว่าทางนี้หลวงปู่ท่านก็ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกให้เกิดความมงคลให้มีความสัพพมงคลเกิดขึ้นในวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับ หากผู้ใช้ได้พกพาอาราธนาติดตัวเนี่ยก็เชื่อว่าจะต้องมีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับตามที่หลวงปู่ท่านได้อธิษฐานจิตไว้นะครับ นะครับพี่ๆนะครับ ดูชัดๆนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ สวยงามทั้งพุทธศิลป์นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าพุทธคุณหากได้นำไปใช้เนี่ยก็ น่าจะเกิดพุทธคุณที่เข้มขลังนะครับตามแรงอธิษฐานของผู้ที่ได้อธิษฐานศรัทธานะครับตามศรัทธานะครับอ่านี่คือแม่นางสิกขีนะครับ อ่าก็ถือว่ามีเกจิที่น้อยถือว่ามีคนสร้างแต่ก็สร้างน้อยนะครับเพราะว่าหากไม่ได้เรียนมากับต้นตำรับจริงๆผมเชื่อว่า ก็ไม่มีอ่าการที่จะเสกหรือวิชาที่จะเสกมนต์เข้าไปเนี่ยก็มันต้องมีต้นแบบมีครูนะครับก็คือหลวงปู่ผาท่านไปเรียนมากับหลวงปู่สังสุริโยท่านก็เลยทำออกมานะครับ ลักษณะนี้นะครับอ่าผมนำมาให้ชมกันนะครับเนื่องจากเป็นภาพเป็นกรอบเนาะมันก็มีไฟก็เลยอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับพี่ๆนะครับ ก็ให้ชมเป็นพุทธศิลป์นะครับให้ชมเป็นพุทธศิลป์นะครับอ่า สวยงามครับพี่ๆนะครับอ่าครับ เอาวันนี้ผมก็นำมาให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นประวัติและตำนานแม่นางสิกขีของหลวงปู่ผาโกสโลแห่งวัดบ้านเดือยไก่นะครับ หากใครชอบผมก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นพระเกจิคณาจารย์ หรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนที่ผมจะพาไปใกล้บ้านใกล้ชุมชนของผม ก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีนะครับ